เบบี้กินให้หมดเลยลูก เอามัมกิน ไม่งั้นแม่ไม่ให้ดูตูนนะ แม่ไม่เปิดเพลงให้หนูฟังนะ เบบี้อิ่มแล้วเหรออ่ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะหลับนะลูกนอนเลย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเขาได้ยินเสียงเปิดประตูไม่ได้ เอ๊ะเอ๊ะเอานอนเลยนอนก่อน เอ๊ะเอ๊ะ